ศักดิ์ศรีในใจคุณเนี่ยมันหายไปไหม
ถ้าถามหนูนะคะสำหรับหนูตัวหนูเองนะหนูไม่ได้มองว่าหนูวิเศษกว่าคนอื่นค่ะ
อืม ครับ
หนูไม่ได้มองว่าศักดิ์ศรีของหนูคือการที่คนมากราบไหว้บูชาหนู
อืม
มันหนูไม่ใช่สิ่งกราบไหว้บูชาหนูไม่ใช่ปูชนียบุคคลค่ะ
อืม ครับ
ไม่ต้องมากราบไหว้บูชาหนูไม่ต้องมาเรียกหนูว่าอาจารย์
อืม
หนูมีหน้าที่แค่สื่อสารเท่านั้นเท่านั้นเองจริงๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มันไม่ได้รูทความเป็นเป็นเป็นคนของหนูลงไปในเรือนจำค่ะ
อือฮึ
แต่มันกลับให้เปลี่ยนมุมมองการคิดการใช้ชีวิต
ครับ ครับ
ใหม่
อืม
แค่นั้นเอง
อือฮึ
หนูไม่ได้หนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปในตอนนั้น
อือฮึ
หนูไม่รู้สึกว่าฉันจมไม่ลง
ครับ
เออหนูเพราะหนูยังไม่ได้รู้สึกว่าหนูตัวตัวลอยขึ้นมาแค่นั้นเอง
อือฮึหมายว่าคือเรายอมรับสภาพจากสิ่งที่เรากระทำได้
ใช่ค่ะเพราะเรารู้ว่าอืมสักวันหนึ่งมันก็มาถึง
ถูกไหม อือฮึเรือนจำสอนอะไรเราบ้าง
หลายอย่างพี่เจ
อืม
ทุกอย่างเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ
การใช้ชีวิตทัศนคติกระบวนการทางความคิด
อืม
ทุกอย่างเราทำให้รู้เลยว่าการเข้าไปในนั้นน่ะหนูไม่ใช่พวกเขาไม่ใช่เราไม่ได้คุยอย่างนี้นะหมายถึงว่า
อืม ครับ
เวลานั่งกันห้าคนอย่างเงี้ยค่ะเขาคุยกันรู้เรื่องหมดเลยอ่ะ
อืม อือฮึ
หนูไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว
ทำไมอะ
เราก็คิดว่าเราก็เข้าใจถูกแล้วนะหมายถึงว่าเวลาเราคิดอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจถูกแล้วเวลาที่เขาพูดมาแต่ทุกคนสี่คนบอกว่าไม่ใช่ที่มันพูดมาเมื่อกี้มันหมายถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อือๆๆๆ ครับ อืมเหมือนคุยกันคนละภาษา
เออคนละภาษาแล้วคือแบบว่าอ้าว
ถูกไหม อะฮะ
นี่เราคิดผิดมาตลอดชีวิต
อืม
อืม